ยามค่ำยามสนธยา สิ้นแสงระวีส่องล่าถึงเวลาแล้วสิเรา จิตใจแสนเศร้า ต้องพรากจากถิ่นเรา ถิ่นที่เรารู้ดี ยังแววยินเสียงระฆัง คงครางหลงเหลือก้องดัง นานนานครั้งเตือนฤดี ภาพลวงหรือนี่ ติดแน่นในชีวิต ไม่มีที่จะหายไป